น้องสบายดีในกิ๊กเนาะสบายด
สบายดี สบายดี
พบกับสาวฟาร์มแล้วกับน้องๆอีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็สิพาทุกคนไปกินข้าวปลาเบิ่งอุปกรณ์เครื่องกล้องนำนี่กันนักพอแห้งละ มีเขาอีกมีหม้อ มีถ้วยอีกนะโอเคเนาะทุกคนเนาะกำลังออกเดินทางไป
ทางลมอีก
มือกองก็เป็นน้องไม่กิ้งเขาเองบ่แม่นไผ
น้
เดี๋ยวน้องส่งชุดในมาพอหรือละ เดี๋ยวน้องเสื้ออยู่ไหนบ่ น้องเสื้ออยู่ไหนบ่ มีเสื้อบ่ อยู่ไหนมีเสื้อบ่ ช่องหิวก็มีแต่เบื้องเดียวพี่น้อง ช่องหิวก็มีแต่เบื้องเดียวข้าวนี่แล้ว
ว่าไม่เจ๊จะก่อไม่เปิดห้าเอาไม่เปิดไม่เปิดห้าแบงก้อนตะยาน
คนที่ละเริงกว่าหมู่ยานสิบ่ทันก้อนหมู่ ในกิ้ง ในกิ้ง
นายกิน
ในกิ้ง
ยานมาผลบุตร
ยังสาด
ยานมาผลบุตร
บางตีนหน่อยๆเปิ้นยิบยับยิบยับยิบยับ
ตอนนี้ยังไม่เมื่อยก็เด้อ ไม่ต้องเมื่อยแล้วแบบนี้แบบนี้
ตอนนี้มันตอนที่เมื่อย
เนาะ
ตอนนี้ตอนบ่ทันเมื่อยเป็นอะไรในนุตอนบ่ทันเมื่อย ตอนบ่ทันเมื่อยน่ะ
แบบนี้
ตอนเมื่อยแล้วเด้ ไม่เก่งเด้ตอนบ่ทันเมื่อยเป็นอะไร
ถ้าตอนมาสั่งมากันยังจะจ้าก็เดี๋ยวมาจ้ะ
เมื่อยเด้
ยานสมมติ
คนนั้นจะบางตีน สลับซับซ้อน
เบิ่งก่อนสร้างอันก็เดี๋ยว
บางคน เด้เนาะทุกคนเนาะตอนนี้ ถึงขั้นแก่เสื้อแค่ยาวออกแล้ว แล้วก็เรียกเครื่องซำนี้ จากที่เปทางเปทางหอบนำเป็นลิตร2 ลิตรเนาะเขาเป็นโล2 โลกะ ไอ้เพิ่นกับ น้องในกิ้งเนาะกะขี่รถจักรคนไปก่อนเพราะว่า แบกขึ้นภูคือสิบ่ไหวทุกคนเอ้ เนาะคนที่ย่างกะ มีน้องในนู น้องเหมยกิ้งแล้วก็ สาวฟาร์มเนาะ นี่กำลังไป มาสุดนี้กะเส้นทางก็เปลี่ยนไปทุกคน ตื่นตาตื่นใจกว่าเก่า เพราะว่าเขาเจ้าแปลงทางเบิ่งดูนี่ เป็นทางดีๆ แบบนี้เลย ปกติก็สิมีคุ้มมีห้อง แต่ว่ามาสุดนี้เห็นมักหินเนาะแล้วก็ระหว่างสองข้างทางกะบ่เห็นต้นไม้ใบหญ้าละกะเกียงเป็นเส้นทางกวางๆแบบนี้เลย
ไอ้ฟาร์ม ถ้ามาแบบนี้คือว่าเห็นเขาอยากไปไม่ต่อยง่ายแหละ
<laughs> อยากไปให้ไม้เจี้ยมันน่ะ
บ่แม่นไปสู้มักเต่าโอ้
อ๋ออยากไปเบิ่งเนาะ
สู้มักเต่าไม่ต่อยง่ายโอ้
อยากไปเบิ่งห้วยสวยไงน้องไม่กิ้งว่ะ เห็นเส้นทางดีๆย่างไปบ่
ได้นอนคืนนึงอยู่ข้างทาง
เครื่องของเฮาคือสิบ่พอไป ไปฮอดพุ่นคือสิค่ากลับคือสิบ่มีกินแล้วเนาะเพราะว่าเกียมเขามา
อยากไปเบิ่งน้ำบกเข้าเบานะ
เพียง
น้ำบกเนี่ย
<coughs> แต่อัน หมูซ่องมือกับพื้นนึงเนาะเกียมเครื่องของมาพอแต่สำคัญทุกคนคันถ้าว่าไปไกลไล่ก็ สินอนค้างคืนอีกก็สิบ่มีของอยู่ของกินเนาะ
ต้องมีรถไถไป
<gasps> แล้วฟัง เจ็บคอเบาเสียงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไอ
อยากเห็นมักเต่าเป็นอ่างใหญ่ๆ
ก็หก <coughs> กะหกกะแฮมอยู่เนาะ นี่ ค่ะ สู้ๆนายหนู สู้ๆนายหนูก็เอาเสื้อแขนยาวทรงขายาวไปอยู่เนาะก็คืออยู่ในกระเป๋าที่น้องเปเองเนาะ ผ้าห่มน้องก็ นี่เลยซาฟาร์มก็หิ้วให้
อันนี้ละทางไปชอบเลยค่ะ
โอ้อันนี้ก็แปล
แป้ง
งคักหมด อันนี้ทางไปให้ไปส่วนเขาติ
เขาแป้งไปเบิ่งลักไฟฟ้า บ่แม่นเป็นลักไฟฟ้า ลักไฟฟ้าใหญ่ๆน่ะ
เฮ้ยทุกคนเบิ่ง เหือเนาะ กำลังนั่งกินขนมน้องในหนูเพื่อน เอามา นี่ แซ่บบ่แม่เกี้ยง
แต่
เมื่อยบ่
ไม่
เจ็บทั้งเมื่อยละ
เหนื่อยจนอ้อมหมดเนาะย่างมาไกลโพด
ไอ้ฟาร์ม กินอันนี้คิดฮอตตอนเขาไปไทยเขากินขนมปังอันใหญ่ๆน่ะ ฟูๆแบบนี้จะว่าไปใหญ่ๆน่ะ
กินหอดอยากไปไทยอีกมันบ่
แล้วคุณซื้อ
เก็บเงินได้ อยากไปไทยเหรอ ดุมันฟังความเฮ็ดเวียกหลายๆให้มันได้เงินแล้วเก็บไว้ อีก2 ปี 3 ปีแล้วจังไป
2 ปี 3 ปีคุณมา
คุยอยู่แถวว่า
ขนมปังฟูๆนะตอนนี้
ในหนูในอยากกินบ่อยากไปบ่
อยากไป เอาไปเที่ยว
อยากไปแล้วเก็บเงินไว้ไปเฮ็ดพาสปอร์ตเราสิพาไป
ค่อยน่ะ ค่อยบ่อยากไปเที่ยวนะค่อยอยากไปกินสินะ
ก็อยากไปกินแต่อยากไปเที่ยวแต่
เขาบ่อยากไปเที่ยวนะเขาอยากไปกินซื่อๆนะ เรื่องยังบ่โอเคโอเคแต่เรื่องกินน้องมากิน
ได้คนก็กินหอดน้องไม่กินกินเนาะ เก็บเงินเอ้ยฟาร์มกับซีเก็บเงินคือกัน เนี่ยนั่งพักผ่อนกันนะ เมื่อว่าเขาซีทึกเหล็กตั้งแต่แล้ว
โอ้
จะไปนอนป่าให้ฟันเห็นเดี๋ยว
อันนี้ ปั้นสิเนาะ ปั้น
เขาไปนอนป่าเดี๋ยวฟันมืออื่นเขาไปทึกเหล็ก800 ล้านมาครับไปแล้วมือหือละ
ว่าคันทุกเล็ก800 ล้านน้องไปกิ้งเต้นไปฮอดกรุงเทพเลย เทก็
ฟันดีๆเด้อสนะเด้อ
ได้แห้งทึกเหล็กไทย12 ล้านบาทเธอโอ้เที่ยวเที่ยวจนออมหมดเลยนะออมหมดประเทศไทยเลยจึงกลับมาแล้วบ่เรื่องเงินจากบ้านแล้วก็มานอนลิ้น
จนเลย ตื่นแต่แล้วกำลังย่างขึ้นภูตื่น
กำลังปั้นอยู่ ตื่นตื่นตื่นจึงไม่แห้งขึ้นภูบ่อยากฟันแบบ แล้วฟันอยู่เทิงภูบ่อยากขึ้นภูเลยแหละ
บ่ได้
โอ้ ยอยู่บักของสู้โอ้ไปเบิ้งซื้อนะ
มีเพื่อนร่วมทาง
ไปเบิ้งแล้วคิดกินเอาไปนะบ่ต้องกินแท้
เจอเพื่อนร่วมทาง <laughs> ไปกินข้าวปลา พวกนี้ไปกินข้าวปลาพวกนี้นะ
ตามตัวก็นี่ไงกินนี่ก็ได้
<laughs> เขาเตือนปลามันตนบ่แซ่บ
กินนี่ก็ได้
มันบ่มีบ่อนกินปลามันตนนี่บ่มีบ่อนนั่งเลย
ว่าโทรศัพท์เขาจะอยู่บนนี้คนเดียว
บ่มีบ่อนนั่งโอ้นั่งกินสวนมันตนนี่บ่คัก
อยากกินแล้วกันทานนี่ดอกอากาศดีนะ
นั่งกินอยู่กลางทางนี่นะ
โอ้ ยกยกยก
เริ่มขึ้นภูสูงแล้วป่านนี้ โอ้นี่ได้ฟืนไม่คิง ตัดฟืนอยู่นี้ไปนี่ไม่คิงฟืนบักไล่ๆนี่
แห้งหลายค่ะ ไม่แห้งแต่บ่ไอ้ค่ะ
ฟืน มันแห้งละ ก็จะไปส่วนนะ ทุกคน เพื่อนร่วมทางแต่ว่าย่างนำบ่ทัน สู้ๆ
เข้ามาหนองนั่งเอาเขายังส่วน
นี่ทุกคน
โอ้ยบรรยากาศดีขนาดเลย
เหือแตกสะแตกสายเลย เมื่อยขนาด มีคนน้อยยอมแล้ว อดทนสู้ๆส้มกับยักษ์มาเด้ <coughs> นี่เลย
เอ้ยฟาร์มก็สู้ๆเด้อ
ภาพบรรยากาศ ก็เจ้าไทยดินไทยดอนไม้เนาะไทยทางไม้ จะแม่นเมื่อยทุกคนเลย ย่างขึ้นไปอีกบัดนี้ ย่างขึ้นไป ย่างขึ้นไป กำลังประจน
สู้ๆมาชิหอเลยฟาร์ม
ไปยังทางเดียวไปหันเราขึ้นไปอีก ขั้นแรกนี่ ย่างมาไก่เติบหนึ่ง
มันดูท่ามันเที่ยวเนาะ
อุ้ย เมื่อย เย้ทุกคน
มาแล้ว
ในที่สุด สุดภูตัวนี้สักที เมื่อย โคตรที่จะเมื่อยเลย ว้าว
เบิ่งเหงื่อนี่นะ
หมอก สัมผัสบรรยากาศหมอก
ก็
โอ้
ยอดเลยเนาะเอ้ยฟ้าเนาะ
โห ว้าว คุ้มค่า
มาเหนื่อยแต่ก็คุ้มค่าเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ก็คุ้มค่าเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ดิ
ว้าว
ออกมาโอเค
ว้าว
ยาวนะ
โอ้ เหนื่อยมากเลย นี่ ว้าว มีหมอก ในที่สุด หอดสักที
แล้วก็นอน
ว้าว
อยู่นี่แหละนี่เนาะ
คุ้มค่า
ไปนี่ละมันจังบ่ไกล
คุ้มค่าขนาดเลยนี่ ตอน 11 โมงยังมีหมอก สุดยอด นายกิ้งจะล้มรถ
เย็นอยู่นี่อากาศเย็นอากาศดีมาหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์พี่น้อง
เจ็บปะ เจ็บปะ
อากาศเย็นเย็น อากาศแบบว่าสะอาดสุดๆเลยล่ะนี่
อยู่ผุนไผ่เกาะอันนั้นเป็นไผ่เกาะ นายกิ้งไผ่
ค่อยได้คลิปสัตว์
บ่ฮู้ ได้จะขีดแล้วที่ทาง เล่นดังจริงๆนะเห็นบ่ เห็นบ่ เอ้ย ระบงระบงก็ไก่
ลาวงลาวงโกไก่ โกไก่ใส่กระโปรงไปมา คอควายแทงหน้าแทงหลัง งองูเตี้ยลงเตี้ยลง
เก่งละ ตบมือจำเจอด้วย
ในครูซ่อนอ่ะในครูซ่อนมาป่ะ ในครูซ่อน ซ่อนไว้ฟาร์มได้ดูเต้นได้ เต้นได้ ซ่อนไว้ฟาร์มได้
ไก่ใส่กระโปรงไปมาคอควายแทงหน้าแทงหลัง งองูเตี้ยลงเตี้ยลง อย่าละลงมือจังสีน่ะ แต่เห็นบ่ถือ
ในกิ้งซ่อนเต้น โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็มาหอดจุดหมายปลายทางของเฮาแล้วเนาะเป้าหมายของเฮาก็คือมาพักผ่อนมานอนกางเต็นท์เอาวิวพาบรรยากาศหมอกเนาะก็มาหอดจุดนี้ละในที่สุดเนาะย่างขึ้นภูมาจนหอบพี่น้องพักผ่อนตั้ง3-4เทื่อเมื่อยบ่เมื่อยกิ้งย่างอยู่ลุ่มขึ้นมา
เมื่อย
นี่เลยทุกคนตอนนี้ก็เวลา 10 โมงแล้วเด้41 โมงแล้วเบิ่งหมอกยังมีอยู่เนาะซาฟาร์มบ่อยากขึ้นเห็นภาพเลยเนาะคันว่ามื้ออื่นนอนตื่นขึ้นมาหมอกเต็มซะคือฝนตกนี่สิเฮ็ดจังได๋ทุกคนโอเคเนาะคลิปเดินทางคลิปนี้เนาะซาฟาร์มกับซีข้อจบคลิปเพียงแต่เท่านี้ก่อนเนาะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เบิ่งติดตาม EP ต่อไปเนาะหรือว่าคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะว่าซาฟาร์มกับน้องๆสิเฮ็ดกิจกรรมหยังแดเนาะเจอกันคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สบายด
สีบายดี
งะควาลุง